จะมาทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้แบบเปิดอ่างนะครับผมรถโตโยต้ายาริสนะครับ มาดูครับน้ำมันเกียร์ ว่าน้ำมันเกียร์จะเป็นสีอะไรนะครับ นี่คือน้ำมันเกียร์นะครับผม เข้าใจ ดูกันนะครับ ถ้าเกิดเราถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเปิดน็อตถ่ายนะครับ เอาน็อตสองตัวนี้ออกนะครับได้ล้น หนึ่งอันแล้วก็น็อตหนึ่งอันนะครับออกมา น้ำมันเกียร์นี่หมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ทำไมถึงแนะนำให้เปิดอ่างเกียร์นะครับรถที่น้ำมันเกียร์ออโต้ดำๆแล้วนะครับ ทำไมต้องแนะนำให้เปิดอ่างเกียร์เดี๋ยวมาดูเหตุผลกันนะครับ นี่นะครับมาดูกันนะครับน้ำมันเกียร์ที่อยู่ในอ่างเกียร์ที่เหลือครับ มีเยอะแค่ไหน นะครับ นี่ครับ เหตุผลที่น้ำมันเกียร์ไม่ออกนะครับเพราะว่า รูน็อตตรงนี้ครับมันจะอยู่สูงกว่าน้ำมันเกียร์ครับน้ำมันเกียร์ที่อ่างจะไม่สามารถออกมาได้นะครับ ทำให้น้ำมันเกียร์เหลือเยอะ เกียร์ที่เหลืออยู่ภายในอ่างครับไม่สามารถออกได้ครับถ้าไม่เปิดอ่างเกียร์ เป็นตะกอนโคลนดำครับ มาดูครับเปิดไฟนะ นี่คือตะกอนโคลนครับที่อยู่ในอ่างเกียร์ ที่แนะนำให้ถอดอ่างมาล้างนะครับ นี่ครับผมสองอันครับ มาดู ว่าดำเยอะแค่ไหนนะครับ นี่ครับผม จะจะเลยครับ ดำมาก ส่วนนี้คือกรองเกียร์ ตัวนี้คือกรองเกียร์นะครับกรองเกียร์ก็ดำด้วยนะครับกระดาษก็ดำแล้วนะครับ กระดาษจนแผ่นหลังแล้วนะครับ ไม่สามารถหดตัวได้แล้วครับ เดี๋ยวถอดทำการเปลี่ยน นี่คือกรองเกียร์นะครับกรองเกียร์ที่ถอดออกมาแล้วนะครับ สังเกตกระดาษนะครับผมข้างใน นะครับผมดำแล้วก็กดไม่ลงนะครับ ส่วนอันนี้อันใหม่นะครับ ถูกครับกระดาษจะกดลงนะครับ นี่กรองตัวใหม่เลยนะครับ ได้อีกนานครับครั้งนี้ ตอนนี้ได้ทำการล้างนะครับทำความสะอาดอ่างเกียร์แล้วนะครับ แม่เหล็กก็สะอาดแล้วนะครับ อ่างก็สะอาดครับวันนี้ก็ถึงกระบวนการทากาว ปะกินแล้วก็ประกอบกับใส่น้ำมัน เห็นไหม ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการ เติมน้ำมันเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที ตัวสังเคราะห์แท้นะครับผม หมดแล้วนะครับ ต่อนะ หลังจากทำการเปิดอ่างมาล้างนะครับ มาดูสภาพน้ำมันเกียร์กันนะครับ ก็จะเป็นสีอะไรนะครับผม นี่คือของใหม่เมื่อกี้นะครับ ที่ทำการ เปลี่ยนนะครับ นี่คือของเก่านะครับผม โอเคนะครับ